สำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าบำบัดเยียวยาชีวิตและจิตใจ คลิปนี้ดิฉันจะขอนำเสนอ หัวข้อยอดฮิตปัญหายอดฮอตที่เป็นตัวอย่างที่คุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายมาบำบัดเยียวยากัน ว่ามันเป็นหัวข้อประมาณไหนบ้างนะคะ หลายคนก็คิดว่ามันมีไว้สำหรับผู้ป่วยทางจิตเภทเท่านั้นหรือเปล่าเนาะบางคนก็คิดว่า เอ้ย มันใช่สำหรับเราหรือเปล่า แล้วหลักๆทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนั้นเข้ามาบำบัดเยียวยาด้วยเรื่องอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะลองมาได้ฟังได้ยิน สิบ หัวข้อยอดฮิตที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายมาบำบัดเยียวยาชีวิตและจิตใจกัน ตามมาฟังพร้อมกันเลยนะคะ ขอสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันดรสนันพิมพ์ คลายจินดาวริศกับ PoVLife ไลฟ์สไตล์ของคน พี โอ วี น้อยแต่มาก less is more กับศาสตร์จิตวิทยาการเยียวยา พัฒนาเปลี่ยนแปลงชีวิตที่นำเข้าจากเกาะฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ชื่อว่า Psychology of Vision หรือ พี โอ วี ที่นี่ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยคุณผู้ฟังที่น่ารักของดิฉันทุกท่านคะ ขึ้นชื่อว่าชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนมีเงิน ขัดสนเงิน มีงานหรือไม่มีงานทำ ทุกชีวิตนั้นย่อมมีปัญหากันทั้งนั้นทุกคน ไม่มีใครที่ปฏิเสธได้ว่าชีวิตปลอดปัญหา แม้กระทั่งพระพุทธเจ้านะ เมื่อทรงเป็นเจ้าชายก็ยังคงมีปัญหาจนออกบวชก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาเช่นกัน เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าชีวิตดังนั้นนะคะ ความเป็นคนความเป็นมนุษย์อันประเสริฐของเรานั้น ก็คงไม่มีใครหนีคำว่าปัญหาได้พ้นเช่นกันเนาะ การมีปัญหามันไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือธรรมชาติ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับปัญหาและเผชิญกับปัญหานั้นด้วยปัญญาได้ยังไงต่างหากเนาะ ถ้าเราขาดซึ่งปัญญาเราก็ปล่อยให้ปัญหานั้นครอบงำควบคุมชีวิตกัดกินกัดกร่อนชีวิตเราทำให้เราเศร้าสร้อยหม่นหมองทุกข์ไม่สงบ ดังนั้นการมีปัญหามันจึงไม่ใช่ปัญหา แต่คนที่สามารถนำปัญญาออกมาใช้กับปัญหาและบริการจัดการปัญหาได้ดีกว่าคนอื่น ได้มากกว่าคนอื่น คนคนนั้นย่อมเป็นคนที่มีความสุขและสงบมากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วจะทำมันได้ยังไงล่ะ หลายคนก็ตัดพ้อต่อว่าน้อยอกน้อยใจนะคะ น้อยเนื้อต่ำใจว่าชีวิตมันเกิดมาทำไมมันไม่เหมือนคนอื่นทำไมมันต่ำต้อย ทำไมชีวิตมันเกิดมามีแต่ปัญหา ทำไมต้องถูกกระทำ ทำไมต้องเป็นหนี้ ทำไมไม่มีความสุข ทำไมขัดสนจนเงินทอง บางคนนะคะ ชีวิตเกิดมาพร้อมสรรพสมบูรณ์ ก็ยังสร้างปัญหาให้กับชีวิตตัวเอง ให้มันมีปัญหาขึ้นมาจนได้ เขาเรียกว่าอีโก้หรืออัตตาภายในของเราเอง มันทำให้เกิดสีสันในชีวิตให้เป็นปัญหาเล่นๆไปอย่างนั้นเนาะ นี่แหละก็คือการนำพาชีวิตด้วยอัตตาหรืออีโก้ภายในของเราเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเป็นมนุษย์แล้ว หนีไม่พ้นคำว่าปัญหา แต่การจะอยู่และเผชิญกับปัญหาอย่างไงให้มีความสุขและสงบ จึงเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจสำคัญของเรา การบำบัดเยียวยาจึงเป็นอีกทางเลือกเป็นอีก solution หนึ่งของการทำให้ตัวเราเป็นผู้ที่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างผาสุกสงบ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกของเราจะเป็นยังไงจะย่ำแย่แค่ไหน มนุษย์เราเรียนรู้สิ่งนี้ที่เรียกว่าการเยียวยาบำบัด หรือศาสตร์หรือเทคนิคไหนๆก็ตามแต่ที่จะทำให้เรามีชีวิตที่สุขสงบภายในใจได้จริงๆหรือยัง การบำบัดเยียวยาเป็นเรื่องที่สามารถทำได้แล้วก็เรียนรู้กันได้ทุกคนนะคะ ก่อนที่ชีวิตจะมีปัญหา หรือไม่ว่าชีวิตจะเกิดปัญหาแล้ว หรือแม้กระทั่งบางคนที่ยังไม่มีปัญหาชีวิตเลย หรือคิดว่าตัวเองไม่มีปัญหาในชีวิตเลย อย่างในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วหลายๆประเทศนะคะ ในกลุ่มคนที่เปิดใจเปิดหัวใจพร้อมแล้วก็ให้ความสำคัญ ให้คุณค่ากับคำว่ารักตัวเองรักชีวิต ให้ความสำคัญกับคำว่าความสงบสุขใจภายใน พวกเขาจึงอยู่กับการบำบัดเยียวยามานานแสนนานมากแล้ว และคลิปนี้ต่อไปนี้นะคะ ดิฉันจะยกตัวอย่าง สิบ หัวข้อยอดฮิตที่คนมาบำบัดเยียวยา ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟัง ซึ่งดิฉันจะขอแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มของคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงดังนี้นะคะ เรามาดูหัวข้อยอดฮิตของการบำบัดเยียวยาของกลุ่มคุณผู้หญิงกันก่อนนะคะว่าคุณผู้หญิง Lady First ทั้งหลายที่เข้ามาบำบัดเยียวยาเนี่ยเขามาด้วยเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของอาการป่วย ป่วยเรื้อรัง ทำใจไม่ได้กับอาการป่วยนั้น ยอมรับอาการป่วยไม่ได้ ตรอมใจนั่นเอง ส่วนหัวข้อที่สองนะคะ คือเรื่องของก่อนการตัดสินใจหย่าร้างแยกทางว่าจะอยู่ดีหรือจะไปดี จะแยกยังไง จะทำใจยังไง ส่วนหัวข้อที่สามนะคะ ปัญหาสามีมีภรรยาน้อยนอกใจ จะอยู่หรือจะไปดีเช่นกัน ถ้าอยู่แล้วมันทุกข์จังเลย จะทำยังไงดี รู้สึกด้อยค่าจังเลย ทำยังไงดี ส่วนหัวข้อถัดมาหัวข้อที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของการถูกข่มขืนลวนลามมาตั้งแต่เด็กจากคนใกล้ตัว เช่น จากพ่อ จากพี่ชาย จากญาติ หรือจากบ้าน อะไรก็ว่าไป ข้อห้านะคะ ถูกบังคับให้แต่งงานให้มีครอบครัวโดยที่ใจเราไม่ต้องการเลย ข้อหกนะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือจะเป็นเลสเบี้ยนดี เพราะครอบครัวรับไม่ได้ แล้วกรณีที่ครอบครัวรับไม่ได้จะทำให้เขายอมรับได้ยังไงดี ข้อเจ็ดนะคะ เป็นเรื่องของคนที่ทำแท้งมาแล้วรู้สึกผิด แล้วชีวิตมันแบกความรู้สึกผิดมาตลอด แล้วมันเดินต่อในชีวิตไม่ได้ จะต้องแก้ จะต้องคลีนยังไง ข้อแปดนะคะ เป็นปัญหาการเป็นภรรยาน้อยคนอื่น เป็นมือที่สามของคนอื่น และมีความรู้สึกผิดอยากเลิก หรือจะทำยังไงกับการเป็นอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นต่อไป ให้มันมีความสุขแล้วก็สงบใจ ไม่รู้สึกกลัวได้ ข้อเก้านะคะ เป็นปัญหาของ กลุ่มผู้หญิงที่เรียกว่ากลุ่มขายบริการมีอาชีพพิเศษ แล้วอยากกลับตัวกลับใจ เพราะว่าเจอรักแท้เจอเนื้อคู่ แต่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ไม่คู่ควรกับความรักนั้น แล้วก็เดินต่อไม่ได้ ข้อสิบนะคะ ข้อสุดท้ายสำหรับคุณผู้หญิงที่เป็นปัญหายอดฮิต นั่นก็คือปัญหาเรื่องของรักสามเศร้า และการนอกใจสามีมีคู่นอนหลายคนนะคะ และนี่ก็เป็น สิบ ตัวอย่างขั้นต้นที่คุณผู้หญิงมาทำการบำบัดเยียวยา โดยที่ไม่ได้เรียงลำดับว่าอันไหนมาก่อนมาหลังนะคะ และปัญหาในคุณผู้หญิงนั้นก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนับพันนับหมื่นที่ผู้หญิงทุกคนเผชิญในแต่ละวัน ส่วนปัญหาของคุณผู้ชายนะคะที่เข้ามารับการบำบัดเยียวยาเป็นหัวข้อยอดฮิต สิบ หัวข้อตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกนะคะเป็นเรื่องของการนอกใจภรรยา มีภรรยาน้อยมีคู่นอนหลายคน แต่รู้สึกผิดอยากแก้ไข แต่ทิ้งไม่ได้ เลยเดินหน้าถอยหลังและไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไง กับความรู้สึกผิดนั้น กับสถานการณ์แบบนั้น ข้อสองนะคะ หมดรักภรรยาแล้วแต่ยังต้องตัดสินใจอยู่กันต่อเพื่อลูกหรือเพื่อเหตุผลบางประการ แล้วก็ไม่รู้ว่าการตัดสินใจอยู่ต่อแบบนั้น หรือจะเลิก ไม่รู้จะทำยังไง จะจัดการยังไง มันถูกหรือมันผิดนะ ข้อสามนะคะ เป็นเรื่องที่ตัดสินใจแต่งงานมีคู่ไม่ได้ เนื่องจากมีปัญหาภายในส่วนตัวเยอะ ทั้งปัญหาร่างกายแล้วก็ปัญหาจิตใจภายใน อย่างเช่น รักแม่ตัวเอง อยากมีเพศสัมพันธ์กับแม่ตัวเอง หรือกระทั่งมีเพศสัมพันธ์กับแม่ตัวเองติดดมกางเกงในอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ บางเคสแต่งงานแล้วสุดท้ายก็ต้องเลิกกับภรรยาของตัวเองอยู่ดีเนาะ ข้อสี่นะคะ เป็นเรื่องของความล้มเหลวทางธุรกิจ การเงินมีปัญหา การงานมีปัญหา ข้อห้า ภรรยาคบชู้ ทั้งชู้ที่เป็นผู้หญิงและชู้ที่เป็นผู้ชาย ข้อหก ภรรยาเสียชีวิต เขาเรียกว่ามีความติดยึดมั่นผูกพันกับภรรยาคนนั้น จนตัดใจไม่ได้ และทำให้ชีวิตหยุดชะงักเดินต่อไม่ได้ข้อเจ็ดนะคะ ภรรยามีปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์ มีปัญหาในเรื่องของการปฏิเสธ อยากไม่อยากกิจกรรมทางเพศ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศทุกประการนะคะ ข้อแปดนะคะ ภรรยาป่วยกระเสาะกระแสะทำให้เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยกัน และการทำกิจกรรมของคู่ แต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะบริหารจัดการสถานการณ์นี้ยังไง แล้วก็จะแก้ไขยังไงหรือจะทำยังไง จะไปก็รู้สึกผิด จะอยู่ก็มีความทุกข์ส่วนข้อเก้าเป็นปัญหาของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลี้ยงลูกยังไง และจะตัดสินใจมีคนใหม่ดีไหม และจะบอกลูกว่ายังไง ข้อสิบนะคะ ข้อสุดท้ายเป็นกลุ่มคุณพ่อที่มีอารมณ์โมโหรุนแรงใช้กำลังในครอบครัวนะคะ มีความรู้สึกผิดภายในกับการใช้กำลังในครอบครัว อยากหยุดอยากเลิกแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ และนี่ก็เป็น สิบ ตัวอย่างหัวข้อยอดฮิตของคุณผู้ชายที่มาทำการบำบัดเยียวยาชีวิตจิตใจ โดยที่อย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้เรียงลำดับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแค่นี้เช่นกัน ยังมีปัญหาอีกมากมายหลายพันหลายหมื่นเคส และอย่างที่บอกไปนะคะ ปัญหาในมนุษย์นั้นเนี่ยมีนับหมื่นหมื่นปัญหา แต่การที่เราเป็นมนุษย์ที่จะอยู่กับปัญหาได้ยังไง ใช้ปัญญาบริหารจัดการปัญหาได้ยังไงต่างหาก นั่นคือโจทย์ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเรียนรู้ และมนุษย์ที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุขท่ามกลางปัญหาเหล่านี้ ก็คือมนุษย์ที่มีวุฒิภาวะและความฉลาดทางอารมณ์และความรู้สึกที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า emotional maturity หรือ emotional intelligence นะคะ ที่มีการเขียนออกมาเป็นหนังสือเยอะแยะมากมาย และมีการศึกษาวิจัยระบุเอาไว้มากมายว่า คนที่มีวุฒิภาวะ คนที่มีวุฒิภาวะและความฉลาดทางอารมณ์มากกว่าคนอื่น คือคนที่มีความสำเร็จมากกว่าคนอื่น เร็วกว่าคนอื่น และสำเร็จยั่งยืนมากกว่าคนอื่น เพราะความสำเร็จในความเป็นจริงแล้วมันเป็นของมนุษย์ทุกๆคนนะคะ ใครๆก็สร้างความสำเร็จได้ แต่การที่จะรักษาความสำเร็จนั้นเอาไว้ได้อย่างยั่งยืน มีเพียงคนกลุ่มน้อย และไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ และคนกลุ่มน้อยนั้นก็คือกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่เพียวหรือบริสุทธิ์ และสามารถที่จะใช้มันในการดำเนินชีวิตอยู่กับปัญหาได้อย่างเสถียร เสถียรในความคิดการกระทำคำพูดและการตัดสินใจ มากกว่ากลุ่มคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกไม่เพียวไม่สะอาด แล้วใจภายในเต็มไปด้วยกลไกปัญหาที่สั่งสมมาทั้งชีวิตที่ไม่เคยคลีนไม่เคยเทออกเลย นั่นจึงเป็นความสำคัญของการเยียวยาบำบัดเพื่อคลีน emotion ภายในที่เป็นบ่อขยะในชีวิตของเราเอง ที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราสามารถที่จะอยู่กับปัญหาได้อย่างมีปัญญา เบาและสงบกว่าคนอื่น หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่น่ารักของดิฉันทุกท่าน ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe แบ่งปันเพื่อประโยชน์สาธารณะ แล้วพบกันคลิปหน้ากับดิฉันดรสนันพิมพ์คล้ายจินดาวริศสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ